ที่ถูกน้ำค้างแข็งพัดพาไป ทั้งหมดจะต้องถูกกวาดล้าง ตอนนี้สถานการณ์ใหญ่ของสงครามฉู่ฮั่นได้ตัดสินแล้ว แม้ทัพฉู่จะยังคงต่อต้านอย่างดื้อรั้นก็ไม่มีประโยชน์ ชัยชนะสุดท้ายจะเป็นของทัพฮั่น แผ่นดินสุดท้ายต้องเป็นของหลิวปัง ลองคิดดูสิทหารฉู่เมื่อรู้ถึงความยากลำบากในปัจจุบัน เมื่อรู้ว่าการต่อต้านอย่างดื้อรั้นไม่มีประโยชน์ ใครจะยังมีความกล้าและความมั่นใจที่จะพลิกสถานการณ์ แม่เฒ่าผมขาว ตับไตไส้พุงแทบขาด ภรรยาจะทนได้อย่างไร เฝ้าห้องว่างเปล่าคนเดียว พี่น้องอยากพบหน้า หางเสือติดอยู่ที่ตลาดพี่สาวน้องสาวคิดถึงน้ำตานองหน้าพันสาย เพื่อนเก่าเพื่อนสนิท แวะมาเยี่ยมเยียน พี่น้องร่วมอก ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ นี่คือผู้คิดค้น โดยการกระตุ้นความรู้สึกคิดถึงบ้านของทหารชู ยุยงให้ทหารชูมีแนวโน้มที่จะตีตัวออกห่างจากเซี่ยงวี่ ลองคิดดูสิทหารชูที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก เมื่อได้ยินเสียงเพลงเศร้าโศกของแม่เฒ่าที่ตับไตไส้พุงแทบขาด ภรรยาเฝ้าห้องว่างเปล่าคนเดียว พี่น้องหางเสือติดอยู่ที่ตลาดพี่สาวน้องสาวน้ำตานองหน้าพันสาย เพื่อนเก่าแวะมาเยี่ยมเยียน เพื่อนร่วมชั้นถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ จะไม่ซาบซึ้งได้อย่างไร จะไม่ร้องไห้ได้อย่างไร พวกเขามีการพลัดพรากจากกัน การรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ความคิดถึงบ้านอย่างสุดซึ้งและความเหงาจากการสวมเกราะ ฟัง จะมีขวัญกำลังใจที่จะสู้จนตัวตายได้อย่างไร เพราะทหารฉู่ก็เป็นคนมีเลือดมีเนื้อ มีบ้านมีรัก มีความผูกพันที่ตัดไม่ขาด เมื่อเกิดสงครามก็ตายอย่างอนาถเลือดเนื้อกลายเป็นโคลนสู้กันในสนามรบ ทำไมไม่คิดถึงบ้านกลับไปยังบ้านเกิดของตน อยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตามีความสุขตลอดไป นี่คือผู้คิดค้นจงใจชี้ทางให้ทัพฉู่ แนะนำให้ทัพฉู่ยอมจำนน หากทหารฉู่ไม่สนใจ ก็มีแต่ต้องสู้ และเมื่อการรบเริ่มขึ้น ทหารฉู่จะต้องเลือดเนื้อกระเด็น ตายในสนามรบ กลายเป็นผีใต้ดาบของทัพพันธมิตร ลองคิดดูสิ ทหารฉู่ส่วนใหญ่ได้ยินว่าวางอาวุธ สามารถรอดชีวิตได้ สามารถกลับบ้านพร้อมหน้าพร้อมตาได้ สามารถมีความสุขตลอดไปได้ ในทางกลับกันหากต่อต้านจนถึงที่สุดก็มีแต่ต้องตาย พวกเขาจะเลือกทางไหน บทเพลงเดียวทำให้ใจสับสน กลยุทธ์โจมตีจิตใจเช่นนี้ แม้เซี่ยงวี่ในชาติก่อนจะเคยเห็นความตายมามาก แม้เซี่ยงวี่จะปรับตัวเข้ากับความโหดร้ายของยุคนี้แล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะใจสั่น โหด โหดร้ายเกินไปแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่บันทึกประวัติศาสตร์กล่าวว่า ในช่วงสุดท้ายของศึกไกเซี่ย เซี่ยงอวีนำทหารม้าเพียง800นายบุกทะลวง ดูเหมือนว่าไม่ใช่เซี่ยงวี่ที่ทอดทิ้งกองทัพของเขา แต่เป็นกองทัพที่ทอดทิ้งเซี่ยงวี่ ท่ามกลางเสียงเพลงฉู่ที่โหยหวน ทหารฉู่ที่เหลือรอดซึ่งถอยกลับค่าย ได้สูญเสียขวัญกำลังใจไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาฉวยโอกาสตอนกลางคืนหนีทัพ เมื่อเซียงอวีพบ ข้างกายก็เหลือเพียง800คนที่ภักดีที่สุด ไม่ได้ ต้องหยุดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก แต่ การจะหยุดยั้งการแพร่กระจายของเพลงฉู่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เซียงอวีสามารถใช้อำนาจสูงสุดในกองทัพ เพื่อหยุดยั้งไม่ให้ทหารฉู่ร้องตาม แต่ไม่สามารถหยุดยั้งศัตรูภายนอกได้ ในตอนนี้ เซียงอวีรู้สึกถึงแรงกดดันที่ทำให้เขาหายใจไม่ออก ทำอย่างไรดีจะทำอย่างไรดี ระหว่างที่กำลังครุ่นคิดอย่างหนัก เซียงวีก็มาถึงนอกกระโจมกลางทัพโดยไม่รู้ตัว มองดูใบหน้าที่ซีดเผือด และทหารฉู่ที่ไม่รู้จะทำอย่างไร หัวใจของเซียงวี่ก็ยิ่งหนักอึ้ง แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้เซียงวี่ยิ่งรู้ว่า ตัวเองจะสับสนไม่ได้เด็ดขาด ตัวเองต้องสงบนิ่ง ต้องมีสติแม้ภูเขาถล่มตรงหน้า การสะกดจิตตัวเอง การสะกดจิตตัวเองอย่างต่อเนื่อง ค่อยๆ เซียงวี่ดูเหมือนจะไม่ตื่นตระหนกเลย ได้รับอิทธิพลจากเซียงวี่ เหล่าแม่ทัพชูก็ค่อยๆสงบลง พวกเขารู้ว่า แม้ฟ้าจะถล่มลงมา ฌ้อปาอ๋องผู้ทำได้ทุกอย่างก็จะค้ำจุนไว้ ทุกท่านเซียงวี่ส่งเสียง ดึงดูดสายตาของเหล่าแม่ทัพชู ตอนนี้ศัตรูคิดจะใช้เพลงฉู่สี่ด้าน เพื่อทำให้กองทัพเราสับสน พวกท่านจงเรียกทหารของตนมา ข้ามีเรื่องจะพูดกับพวกเขา แม่ทัพชู แม้จะสงสัยในประสิทธิภาพของการรับมือของเซี่ยงวี่ แต่ในเมื่อเซี่ยงวี่ออกคำสั่งแล้ว พวกเขาก็จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่นาน นอกจากหน่วยลาดตระเวนที่จำเป็น ทหารชูส่วนใหญ่ภายใต้การนำของแม่ทัพของตน ก็มาถึงหน้ากระโจมกลางทัพ เซี่ยงอวีมองไปที่ฝูงชนที่มืดมิด ก้าวขึ้นแท่นตรวจพลอย่างรวดเร็ว พูดเสียงดัง พี่น้องทั้งหลาย พวกท่านคิดถึงบ้านไหม คิดถึงทหารชูตอบพร้อมกัน พวกท่านรู้ไหมว่าบ้านของข้าอยู่ที่ไหน แต่ไฟฟ้าไม่ใช่ บ้านของข้าอยู่ที่แคว้นฉู่ ไม่เพียงแต่ข้า แม่ทัพจี้ปู้ แม่ทัพจงหลีเมย แม่ทัพอวีจือชีบ้านของพวกเขาก็อยู่ที่แคว้นฉู่ เราทุกคนอยากกลับบ้าน แต่มีคนไม่อยากให้เรากลับบ้าน ท่านอ๋องใครไม่อยากให้เรากลับบ้าน คือหลิวปังคือหานซิ่น คือทัพพันธมิตรที่ล้อมเราไว้ที่ไก่เซี่ย เป็นพวกเขา ทหารฉู่ส่วนใหญ่งงงวยท่านอ๋อง เพลงฉู่ข้างนอกไม่ใช่ว่า ตราบใดที่เราไม่ต่อต้านจนถึงที่สุดก็สามารถกลับบ้านได้หรือ ในเพลงฉู่พูดเช่นนั้นจริงๆแต่พวกท่านเชื่อหรือ กล้าเชื่อหรือเพิ่งจะผ่านไปไม่นาน ทุกคนลืมสนธิสัญญาหงโกไปแล้วหรือ สิบหลิวปังทรยศหักหลังอย่างไร พูดแล้วไม่รักษาคำพูดอย่างไร ทหารฉู่เงียบกริบ รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงต้องทำสัญญาสงบศึกกับหลิวปัง ที่หงโก ทหารฉู่เงียบอีกครั้ง เป็นเพราะข้าไม่อยากจะรบแล้ว เป็นเพราะข้าอยากจะพาพวกท่านกลับบ้าน เพื่อการนี้ข้าอมยกแผ่นดินครึ่งหนึ่งให้ แต่ผลลัพธ์ล่ะ แต่ผลลัพธ์ล่ะ ทหารฉู่ยังคงเงียบ หลิวปังครั้งนี้ฉีกสัญญาอย่างน่าละอาย ไล่ตามกองทัพเราอย่างไม่ลดละ นี่จะปล่อยให้เรากลับบ้านได้อย่างไร นี่ต้องการจะฆ่าเราให้ตาย คำพูดของเซี่ยงอวีนี้ดังขึ้น จี้ปู้จงหลีเมยอวีจือชีเซี่ยงจวงและแม่ทัพคนอื่นๆต่างออกมาสนับสนุน พี่น้องทั้งหลายท่านอ๋องพูดถูก ศัตรูที่นำโดยหลิวปัง ไม่เคยคิดจะปล่อยให้เรากลับบ้าน พวกเขาจงใจร้องเพลงฉู่ เพื่อทำลายขวัญกำลังใจของเรา แล้วฆ่าเราให้ตาย พวกท่านยอมให้พวกเขาทำสำเร็จหรือ ไม่ยอมไม่ยอม ทหารฉู่ตะโกนพร้อมกัน เซี่ยงวิเห็นอารมณ์ของทหารฉู่ถูกปลุกขึ้น ก็พูดเสียงดังอีกครั้งพี่น้องทั้งหลาย ข้ารู้ว่าพวกท่านอยากกลับบ้านมาก ไม่เพียงแต่พวกท่าน ข้าและเหล่าแม่ทัพก็อยากกลับบ้านมาก แต่ถึงแม้เราอยากจะกลับบ้าน ก็ไม่สามารถทิ้งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของเราได้ และไม่สามารถขอความเมตตาจากศัตรูได้ เราจะกลับไปอย่างสง่างาม เราจะกลับไปพร้อมกับเกียรติยศ จะว่าไป พวกท่านตามข้ามาหลายปีแล้ว ความสามารถของข้าพวกท่านน่าจะรู้ดี ภูเขาดาบทะเลเพลิงข้าก็พาพวกท่านผ่านมาแล้วจะไปกลัวอุปสรรคเล็กๆน้อยๆตรงหน้าทำไม ตราบใดที่พวกท่านเชื่อข้า ข้าก็จะพาพวกท่านกลับแคว้นฉู่ได้ กลับบ้านของพวกท่านแต่ละคน คำพูดของเซี่ยงอวีนี้ไม่ต้องอิจฉา จงหลีเม่ยอวีจือชี เซี่ยงจวงและแม่ทัพคนอื่นๆสร้างบรรยากาศ ทหารฉู่ที่อยู่ในเหตุการณ์ อดไม่ได้ที่จะตะโกนพร้อมกัน ท่านอ๋องพูดถูก เราไม่สามารถทิ้งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของเราได้ เราไม่สามารถขอความเมตตาจากศัตรูได้ เราจะกลับไปอย่างสง่างาม เราจะกลับไปพร้อมกับเกียรติยศ เมื่อเห็นภาพนี้ เซี่ยงอวีพยักหน้าอย่างพอใจ แล้วสั่งให้ทหารแต่ละหน่วยกลับไปพักผ่อน เมื่อทหารฉู่แยกย้ายกันไป เซี่ยงอวีเรียกเหล่าแม่ทัพเข้ามาประชุมในกระโจมกลางทัพ ได้ยินเพียงเซี่ยงอวีพูดเสียงดังทุกท่าน เมื่อครู่ข้าแม้จะทำให้ทหารของเราสงบลง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ขวัญกำลังใจในกองทัพต้องสั่นคลอน เรื่องนี้ทุกท่านมีความเห็นอย่างไร จี้ปู้พิจารณาเล็กน้อย ออกมายืนหน้าก่อน ตามที่ท่านอ๋องพูด เมื่อเวลาผ่านไปขวัญกำลังใจของกองทัพเราต้องสั่นคลอน ดังนั้นข้าน้อยขอเสนอให้รบกับทัพฉีในวันพรุ่งนี้ หลังจากชนะอย่างยิ่งใหญ่แล้วค่อยถอยอย่างสง่างาม เมื่อได้ฟังข้อเสนอนี้ แม่ทัพส่วนใหญ่เห็นด้วย มีเพียงจงหลีเม่ยที่ดูเหมือนจะมีความคิดอื่น เซี่ยงวี่สังเกตเห็น จึงถามว่าแม่ทัพจงหลีเม่ยท่านดูเหมือนจะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่สู้ลองพูดออกมาให้ฟังสิ จงหลีไม่เรียบเรียงความคิดแล้วพูดว่าท่านอ๋อง ข้าน้อยคิดว่า พรุ่งนี้กองทัพเราไม่เหมาะที่จะรบกับทัพฉี นี่ทำไม เมื่อครู่ แม้ท่านอ๋องจะหยุดยั้งเพลงฉู่สี่ด้านได้ทันท่วงที ความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น แต่ต้องยอมรับว่า พิษร้ายของเพลงฉู่สี่ด้านยังคงอยู่ หากกองทัพเรารีบบุกทะลวงถอยทัพ พิษร้ายอาจจะไม่ระเบิด แต่หากกองทัพเราทำการรบที่รุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพบกับความพ่ายแพ้ระหว่างการรบ ผลที่ตามมาจะเลวร้ายอย่างคาดไม่ถึง แล้วในความเห็นของท่าน ข้าควรจะทำอย่างไรต่อไป เรื่องนี้ไม่ต้องกังวล อยากพูดอะไรก็พูดไป ที่ไกเซี่ยสำหรับกองทัพเราก็เหมือนกรงขัง ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งอันตราย ข้าน้อยขอเสนอให้ท่านอ๋องฉวยโอกาสที่ขวัญกำลังใจของกองทัพเรายังคงอยู่ นำทัพบุกทะลวงทันที นำทัพบุกทะลวงทันที เมื่อข้อเสนอนี้ถูกพูดออกมา ดวงตาของเหล่าแม่ทัพก็สว่างวาบขึ้น แม้ว่าเหล่าแม่ทัพปกติจะไม่กลัวการรบที่ดุเดือด แต่ตราบใดที่มีทางเลือกอื่น ไม่มีใครอยากจะสู้ตายกับศัตรูทุกครั้งไป เซี่ยงอวีมองเหล่าแม่ทัพ เห็นว่าเหล่าแม่ทัพไม่มีความเห็นใหม่ จึงพูดเสียงดังทุกท่าน เมื่อครูจีปู แม่ทัพสองท่านจงหลีไม่พูดมีเหตุผล แต่ข้าคิดว่า กองทัพเราในตอนนี้ไม่ว่าจะรบกับทหารม้าโดยตรง หรือบุกทะลวงถอยทันทีก็ไม่เหมาะสม ในสถานการณ์ที่ขวัญกำลังใจสั่นคลอนและรบกับทหารม้า โอกาสชนะไม่สูงนัก บุกทะลวงถอยทัพทันที ก็ง่ายที่จะถูกทหารม้าไล่ตาม ทั้งสองอย่างนี้ไม่เหมาะสม แล้วควรจะทำอย่างไร ในความเห็นของข้า กองทัพเราเพียงแค่โจมตีฉับพลัน ตีทหารม้าให้เจ็บ ก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่ยากลำบากในปัจจุบันได้ โจมตีฉับพลันก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่ยากลำบากในปัจจุบันได้ เหล่าแม่ทัพยิ้มเล็กน้อย แล้วก็ตกอยู่ในความคิด จงหลีไม่คิดอยู่ครู่หนึ่ง ถามอย่างครุ่นคิดท่านอ๋อง ไม่ทราบว่าเวลาในการโจมตีฉับพลันนี้ควรเลือกอย่างไร เซี่ยงอวีมีความคิดอยู่แล้ว ตอบโดยตรงคืนนี้ทหารม้า ใช้แผนเพลงฉู่สี่ด้านมาทำให้กองทัพเราสับสน กองทัพเราสามารถใช้แผนซ้อนแผนได้ แอบคัดเลือกผู้กล้าแกล้งทำเป็นทหารหนีทัพออกจากค่ายแล้ว ซ่อนตัวก่อน รอให้ทหารฉีกลับค่ายแล้วค่อยๆเคลื่อนพลไปยังหน้าค่ายทหารฉี ทหารฉีคิดว่ากองทัพเราหลงกลเพลงฉู่สี่ด้าน ต้องประมาทแน่นอน พวกเขาอาจจะคาดไม่ถึงว่า กองทัพเราจะโจมตีค่ายทหารฉี ในสถานการณ์ที่ขวัญกำลังใจสั่นคลอน ตอนเช้ามืดเป็นช่วงที่ง่วงนอนที่สุด ในตอนนี้ หากกองทัพเราโจมตีอย่างรุนแรงกระทันหัน ต้องสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับทหารชีได้อย่างแน่นอน ค่ายทหารม้าได้รับความเสียหายอย่างหนัก ประกอบกับก่อนหน้านี้ทหารม้าเกือบทั้งหมดถูกทำลาย พวกเขาอยากจะไล่ตามก็ไม่ง่ายแล้ว เช่นนี้แล้ว กองทัพเราก็สามารถฉวยโอกาสถอยทัพอย่างสง่างามได้แล้ว เมื่อได้ฟังแผนการของเซี่ยงวี่ เหล่าแม่ทัพก็เริ่มกระซิบกระซาบกัน ครู่หนึ่ง เหล่าแม่ทัพต่างเห็นว่าแผนการของเซี่ยงอวีมีความเป็นไปได้สูง เซี่ยงวี่เห็นเหล่าแม่ทัพเห็นด้วยกับแผนการของตน จึงออกคำสั่งรบทันที แม่ทัพจี้ปู้ แม่ทัพเซี่ยงจวงอยู่ที่ไหนข้าน้อยอยู่นี่จี้ปู้ เซี่ยงจวงออกมา ตอบเสียงดัง ข้าสั่งให้พวกท่านคัดเลือกผู้กล้าในกองทัพ ปลอมตัวเป็นทหารหนีทัพออกจากค่ายไปซุ่ม เมื่อถึงเวลารุ่งสาง แม่ทัพจี้ปู้นำทัพจากทางซ้ายของค่ายทหารม้า โจมตี แม่ทัพเซี่ยงจวงนำทัพ โจมตีจากทางขวาของค่ายทหารม้า เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะนำทัพสนับสนุนอยู่ข้างหลัง จำไว้ว่าการโจมตีครั้งนี้ ค่ายทหารม้าให้เน้นเผาทำลายเสบียงและยุทโธปกรณ์ของทหารม้า ห้ามสู้รบยืดเยื้อเด็ดขาด ข้าน้อยรับบัญชา แม่ทัพอวีจือชีอยู่ที่ไหน ข้าน้อยอยู่นี่อวีจือชีออกมา ตอบเสียงดัง ห่างจากค่ายทหารของเราไปทางตะวันออกเฉียงใต้30 ลี้ มีแม่น้ำสายยาวชื่อว่าถัวสุย ข้าสงสัยว่าทหารม้าจะกักน้ำซุ่มโจมตีอยู่ที่นั่น เพื่อนำทัพไปยังต้นน้ำถัวสุย ต้องควบคุมเขื่อนไว้ในมือให้ได้ เมื่อกองทัพเราข้ามแม่น้ำถัวสุยแล้วก็ให้ปล่อยน้ำท่วมทหารม้ากลับ ท่านอ๋องหากต้นน้ำถัวสุยไม่มีทหารม้าล่ะ ท่านก็นำคนไปรีบสร้างเขื่อนกักน้ำ จำไว้ว่าจุดนี้ไม่เพียงแต่ เกี่ยวข้องกับว่ากองทัพเราจะสามารถหนีพ้นจากการไล่ตามของทหารม้าได้หรือไม่ ห้ามพลาดเด็ดขาด ข้าน้อยรับบัญชา แม่ทัพจงหลีเม่ยแม่ทัพหวนชูอยู่ที่ไหน ข้าน้อยอยู่นี่จงหลีเม่ยและหวนชูออกมา ตอบเสียงดัง ครอบครัวและค่ายทหารของข้ามอบให้พวกท่าน ท่านอ๋องโปรดวางใจ ข้าน้อยจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เมื่อสั่งการเรียบร้อย เหล่าแม่ทัพก็ทยอยจากไป ต่างคนต่างไปเตรียมตัว นอกค่ายทหารฉู่ เฉาเซินกำลังคุมลูกน้องชาวฉู่ ร้องเพลงฉู่ พร้อมกับสังเกตการความเคลื่อนไหวในค่ายทหารฉู่ รออยู่หนึ่งชั่วยามเต็ม ก็ไม่เห็นทหารฉู่หนีทัพ เฉาเซินนึกว่าเพลงฉู่สี่ด้านของจางเหลียง แผนการล้มเหลว ในขณะที่เฉาเซินเตรียมจะส่งคนไปรายงานหานซิ่น ในค่ายทหารฉู่ก็เกิดความวุ่นวายขึ้น จากนั้นก็เห็นทหารฉู่ เริ่มหนีทัพเป็นกลุ่มๆ เมื่อเห็นภาพนี้ ในใจของเฉาเซินก็ดีใจอย่างบ้าคลั่ง พูดกับตัวเองว่าสำเร็จแล้ว จากนั้นเฉาเซินก็สังเกตการอีกครู่หนึ่ง จนกระทั่งทหารฉู่หนีทัพเกือบหมด เขาจึงกลับค่ายด้วยความพึงพอใจ ครึ่งชั่วยามต่อมา ในค่ายทหารชีหานซิ่นได้ฟังรายงานของเฉาเซิน ก็ถอนหายใจอย่างโล่งงอก บนใบหน้าปรากฏรอยยิ้มพอใจ เมื่อนึกถึงภาพที่เซียงวีถูกทุกคนทอดทิ้ง และกำลังจะหนีเข้าไปในกับดัก10ด้านอย่างน่าสมเพชหานซิ่นก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเสียงดัง เซียงอวี เซียงวี เจ้าสุดท้ายก็ต้องแพ้ในมือข้า รุ่งสาง แม้ความมืดจะค่อยๆจางหายไป แต่เพราะหมอกในฤดูใบไม้ร่วงที่หนาทึบ ท้องฟ้าก็ยังคงมืดมิดจนมองไม่เห็นแม้แต่นิ้วมือ ที่ประตูค่ายด้านซ้ายของค่ายทหารฉี ตะเกียงหลายดวงวูบวาบตามลมกลางคืน ใต้แสงตะเกียงทหารยามฉีหลายคนที่ยืนเฝ้าอยู่ เปลือกตาบนล่างแทบจะปิด ร่างโอนเอ็น ง่วงงุน บังเอิญทหารลาดตระเวนคู่หนึ่งเดินผ่านมา ทหารยามที่หลับอยู่หลายคนก็รีบยืนตัวตรง พยายามฝืนให้ตื่น แต่เมื่อทหารลาดตระเวนหายไปจากสายตา พวกเขาก็กลับมาหลับอีกครั้งอย่างพร้อมเพรียง เดิมทีพวกเขาไม่กล้าที่จะประมาทเช่นนี้ เพราะหานซิ่นคุมทัพเข้มงวดมาโดยตลอด แต่ทหารยามเหล่านี้ได้ข่าวลือ รู้ว่าเมื่อคืนขวัญกำลังใจของทัพฉู่สั่นคลอน มีทหารหนีทัพนับไม่ถ้วน ดังนั้น พวกเขาจึงไม่กังวลว่าจะมีศัตรูมาโจมตี ที่ประตูค่ายด้านซ้ายของค่ายทหารฉีก็เป็นเช่นนี้ ประตูค่ายอื่นๆก็ไม่ต่างกัน ทหารยามฉีทุกคนต่างลดความระมัดระวังลง โดยไม่รู้ตัว นอกค่ายทหารฉี ทหารฉู่สองหน่วย ภายใต้การนำของจี้ปู้และเซี่ยงจวงกำลังเข้าใกล้เงียบๆโดยให้คนข้าผ้าและม้าห่อกีบ ด้วยความระมัดระวัง จี้ปู้ไม่ได้โจมตีทันที แต่จัดให้หน่วยสอดแนมชั้นยอด ไปสอดแนมการป้องกันของค่ายทหารฉี ผลลัพธ์คือไม่ดูไม่รู้ ดูแล้วตกใจ ค่ายทหารฉีที่ใหญ่โต กลับเหมือนหญิงสาวที่สวมผ้าบางเบา การป้องกันละหลวมมาก เมื่อได้รับข่าวสารจากหน่วยสอดแนมกลับมา จี้ปู้รู้สึกไม่น่าเชื่อ ยังสงสัยว่าในค่ายทหารฉีจะมีซุ่มโจมตีหรือไม่ แต่หลังจากสืบสวนอย่างละเอียดแล้วก็ยังคงเป็นผลลัพธ์เดิม จี้ปู้จึงไม่ลังเลอีกต่อไป ตัดสินใจลงมือทันที ตามคำสั่งของจี้ปู้ หน่วยสอดแนมชั้นยอดหลายคนแอบเข้าใกล้หอสังเกตการณ์ ใช้ธนูยิงทหารยามบนหอสังเกตการณ์ ในเวลาเดียวกัน หัวหน้าหน่วยสอดแนมใช้มีดเชือด คอของทหารยามที่หลับอยู่ พร้อมกันนั้น เมื่อเห็นหน่วยสอดแนมของชีโจมตีสำเร็จ จี้ปู้ตะโกนฆ่า และเหวี่ยงอินทรีปาก ดาบนำหน้าบุกเข้าไปในค่ายทหารฉี ระหว่างการบุกทะลวง สวมเกราะอังกฤษ ขี่ม้าสีเขียวจี้ปู้ ราวกับยมบาลที่มาเอาวิญญาณ มีดปากอินทรีเหวี่ยงขึ้นลง สังหารทหารฉีที่เข้ามาขวางอย่างตื่นตระหนก จนร้องไห้คร่ำครวญ ข้างหลังจี้ปู้ ทหารม้าฉู่5,000 นายก็ร้องโหยหวน ราวกับหมาป่าที่ดุร้ายวิ่งไปมาในค่ายทหารฉี สังหารทหารฉีที่ตื่นตระหนกอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับจุดไฟเผาคลังเสบียงและกระโจมอย่างรวดเร็ว ค่ายทหารม้าเกิดความโกลาหลหานซิ่นตื่นจากฝัน รีบเรียกทหารคนสนิทมา ถามว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเสียงดังเช่นนี้ ซินเว่ยตอบตามจริงท่านอ๋อง ทัพฉู่มาบุกค่าย กองทัพเราไม่ได้ป้องกัน ถูกฆ่าจนโกลาหละ หานซิ่นมีสีหน้าเคร่งขรึม ไม่ทันได้สวมรองเท้า วิ่งเท้าเปล่าออกจากกระโจมนอนอย่างรีบร้อน มองดูเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ไม่ไกล ฟังเสียงโห่ร้องฆ่าฟันที่ดังขึ้นไม่หยุด หานซิ่นรู้ว่าเรื่องนี้ยุ่งยากแล้ว รีบสวมเกราะ หานซิ่นภายใต้การคุ้มกันขององครักษ์ รีบไปยังกระโจมกลางทัพ ไม่นาน หานซิ่นก็มาถึงนอกกระโจมกลางทัพ เมื่อเห็นหานซิ่นมาถึง นายทหารที่หน้าตาตื่นตระหนกก็มีสีหน้าสงบลง ราวกับว่าตราบใดที่หานซิ่นลงมือ ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหา ไม่ได้ประชุมในกระโจม หานซิ่นถามโดยตรง ทุกท่านรู้หรือไม่ว่าทหารทัพฉู่ที่มาบุกมีจำนวนเท่าไหร่ แม่ทัพที่นำทัพคือใคร และบุกเข้ามาจากที่ไหน หลี่จัวเชอได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้ว รีบตอบท่านอ๋อง สีขาว ทัพฉู่บุกเข้ามาอย่างกระทันหันจากสองด้านของค่ายทหารของเรา ทั้งหมดเป็นทหารม้า จำนวนที่แน่นอนไม่ทราบ แต่ต้องไม่มากเกินไป ส่วนแม่ทัพที่นำทัพ ที่พบคือจี้ปู้และเซี่ยงจวง ยังมีแม่ทัพชูอื่นๆอีกหรือไม่ยังไม่ทราบ เซี่ยงวี่กลับไม่ได้นำทัพด้วยตนเอง เรื่องนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ อย่างน้อยตอนนี้ยังไม่พบ เอาละสถานการณ์ข้าทราบแล้ว หานซิ่นพยักหน้า แล้วเปลี่ยนน้ำเสียงเหล่าแม่ทัพฟังคำสั่ง กระดูกซี่โครงทหาร ทั้งกองทัพรวมพลที่ทัพกลาง เหล่าแม่ทัพอยู่ข้างหน้ารักษาแนวรบให้มั่นคง นำทหารค่อยๆบุกไปข้างหน้าถอยหลังตัดขาดความวุ่นวายในกองทัพ ตัดขาด สองคำว่าตัดขาดออกมานายทหารมีสีหน้าเคร่งขรึม ต่างให้ความสำคัญอย่างลับๆไม่นาน นายทหารฉีเริ่มนำหน่วยของตน ค่อยๆบุกไปยังทหารฉู่ที่อาละวาดอยู่ทั่ว แนวรบทหารม้าฉีทหารทวนยาวอยู่ข้างหน้า ทหารโล่อยู่ถัดไป พลธนูคุมอยู่ข้างหลังไม่รีบร้อน บุกไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เช่นนี้แล้ว ความยากลำบากในการบุกของทัพฉู่ก็เพิ่มขึ้นไม่น้อย จี้ปู้และเซี่ยงจวงเห็นภาพนี้ ในใจก็ลังเล จะบุกไปข้างหน้าต่อหรือจะถอยทัพกลับค่าย เมื่อพิจารณาว่าโอกาสในการโจมตีทหารม้ามีน้อย จี้ปู้และเซี่ยงจวงไม่ได้ถอยทัพทันที แต่เหลือทหารส่วนหนึ่งไว้ ยังคงเผาเสบียงและเต็นท์ ส่วนที่เหลือรวมตัวกันเคลื่อนไหวรอบนอกของทหารม้า เมื่อเวลาผ่านไป ความได้เปรียบด้านจำนวนของทหารฉีก็ค่อยๆแสดงออกมา ความรุนแรงของการโจมตีกลับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ความสูญเสียของทัพฉู่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อนึกถึงคำเตือนของเซี่ยงวี่ก่อนหน้านี้ จี้ปู้และเซี่ยงจงไม่กล้าที่จะอยู่นาน รีบออกคำสั่งถอยทัพ ก่อนที่จะถอยทัพ นายทหารฉู่คุมขุนนางวัยกลางคนคนหนึ่ง มาหาจี้ปู้ในห้องนอน จะประหารชีวิตขุนนางวัยกลางคนคนนี้ทันที หรือจับเป็นเชลยพาไปด้วย จี้ปู้เห็นขุนนางวัยกลางคนมีท่าทีที่ไม่ธรรมดา นึกถึงเซี่ยงวี่ ที่เข้ามาบ่นว่าใต้บังคับบัญชาขาดขุนนางที่มีความสามารถ เขาก็มีความคิดอื่น สั่งให้คนจับขุนนางวัยกลางคนเป็นเชลยพาไปด้วย การถอยทัพของทัพฉู่มีเสียงดังไม่น้อย นายทหารฉีเมื่อเห็น จะยอมปล่อยให้พวกเขาจากไปอย่างปลอดภัยได้อย่างไร แทบไม่มีความลังเล รีบนำหน่วยของตนไล่ตาม ชั่วขณะหนึ่งสถานการณ์ในสนามรบก็พลิกกลับอย่างสมบูรณ์ ทัพฉู่ที่ก่อนหน้านี้ยังคงยิ่งใหญ่ ภายใต้การไล่ตามอย่างมหาศาลของทหารม้า ทำได้เพียงหนีอย่างน่าสมเพชแน่นอนว่าตามความแตกต่างของหน่วยรบของทั้งสองทัพ ทหารฉีไม่เพียงพอ การจะไล่ตามทหารม้าฉู่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ทหารม้าฉู่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหมดแรงจากการรบหรือไม่ กลับไม่สามารถหนีพ้นจากการไล่ตามได้ เมื่อเห็นทัพฉู่อยู่ไม่ไกล เหล่าแม่ทัพชีก็ตาสีแดงก่ำต่างตะโกนเร็วเข้า เร็วเข้าอีกต้องไล่ตามพวกเขาให้ทัน เพื่อแก้แค้นให้พี่น้องที่ตายไปในคืนนี้ บางทีอาจจะเป็นไปตามคำกล่าวที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น หลังจากที่ทหารชีไล่ตามมา3-4 ลี้ ในที่สุดก็ทันหางของทัพชู ฮ่าฮ่าในที่สุดก็ไล่ทันแล้ว พี่น้องทั้งหลายสังหารทัพชูให้สิ้นซาก แม่ทัพชีหลายคนหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ระหว่างการควบม้าเร่งความเร็ว ก็กำลังจะนำหน้าบุกเข้าไปในหมู่ทหารชู แต่ในตอนนี้ ทหารม้าชูดูเหมือนจะรับรู้ถึงวิกฤตล่วงหน้า กลับเร่งความเร็วขึ้นอย่างกระทันหัน เพียงชั่วครู่ก็ข้ามเนินเขาข้างหน้าไปกว่าครึ่ง เป็ดที่สุกแล้วกำลังจะบินหนี เหล่าแม่ทัพชีจะยอมได้อย่างไร ต่างตะโกนสั่งลูกน้องให้เร่งความเร็วในการไล่ตาม แต่ในตอนนี้ ในหมอกที่หนาทึบ จู่ๆก็ปรากฏชายหนุ่มที่สวมเกราะมังกรสีม่วง ถือทวนอสูร ขี่ม้าอูจุย ยิงธนูเมื่อคำสั่งของเซี่ยงวี่ดังขึ้น พลธนูฉู่20,000 นายที่ซุ่มอยู่หลังเนินเขา ก็ดึงสายธนูทันที เล็งไปที่ทหารฉีที่กำลังไล่ตามอย่างตื่นตระหนกแล้วยิงอย่างบ้าคลั่ง สู้สู้สู้ สู้ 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 ชั่วขณะหนึ่งธนูที่หนาแน่นราวกับฝนตกหนัก พุ่งเข้าใส่ทหารฉีที่กำลังไล่ตามอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการโจมตีด้วยธนูเย็นกระทันหันเกินไป ประกอบกับหมอกที่บดบังทัศนวิสัย ทหารชีส่วนใหญ่ตอบสนองไม่ทัน ถูกยิงล้มลงเป็นแถบ เหล่าแม่ทัพชีตกใจอย่างมาก แทบจะโดยสัญชาตญาณก็หลบเข้าไปในฝูงชน แต่ด้วยความหนาแน่นของทหาร ไม่ว่าจะหลบไปที่ไหนก็อันตรายอย่างยิ่ง หากไม่ใช่เพราะองครักษ์ข้างกายปกป้องสุดชีวิต เกรงว่าพวกเขาคงจะเสียชีวิต ในการโจมตีด้วยฝนธนูรอบแรก เผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ แม่ทัพชีที่ขวัญหนีดีฝ่อ จะมีความคิดที่จะไล่ตามได้อย่างไร ต่างตะโกนสั่งถอยทัพอย่างพร้อมเพรียง แต่ ตอนนี้อำนาจในสนามรบเปลี่ยนไปอีกครั้ง การไล่ตามถูกควบคุมโดยทัพชู เห็นได้ชัดว่าเซี่ยงวี่จะไม่ปล่อยพวกเขา จากไปง่ายๆตามคำสั่งของเซี่ยงวี่ ทัพชูฉวยโอกาสเริ่มการสังหาร ชั่วขณะหนึ่งทหารชี้หลายหมื่นนายถูกสังหารจนร้องไห้คร่ำครวญ พ่ายแพ้ยับเยิน ทัพฉูไล่ตามอย่างบ้าคลั่ง3-4 ลี้ จนกระทั่งหานซิ่นนำทัพมาสนับสนุน เซี่ยงอวีจึงออกคำสั่งถอยทัพ มองดูเงาร่างที่สง่างามของทัพฉูที่จากไปอย่างมีชัย หานซิ่นขมวดคิ้วเป็นปม ความโกรธเพราะความพ่ายแพ้เป็นหนึ่ง เขากังวลว่าทัพฉู่ยังมีแผนการอื่น จะส่งผลกระทบต่อแผนการซุ่มโจมตี10ด้านของเขาเป็นสอง จะว่าไปหลังจากหานซิ่นขึ้นเป็นอ๋อง ในการเดินทัพและการรบ บางครั้งก็มั่นใจในตัวเองมากเกินไป แต่จะบอกว่าเขามองข้ามทุกอย่างก็ไม่ค่อยเหมาะสม หลังจากพ่ายแพ้ครั้งใหญ่หลายครั้ง เขาก็เริ่มให้ความสำคัญกับทัพชู ในเมื่อเดาได้ว่าทัพชูอาจจะฉวยโอกาสถอยทัพ หานซิ่นจะไม่ปล่อยให้ไกเซี่ยอยู่เฉยๆ แทบไม่มีความลังเล เขารีบออกคำสั่งให้กองทัพไล่ตาม แต่ทหารชีเพิ่งจะพ่ายแพ้จากการไล่ตามครั้งใหญ่ ตอนนี้จะกล้าไล่ตามอีกได้อย่างไร คนส่วนใหญ่กลัวและไม่กล้าไปข้างหน้า มองดูทัพชูจากไปอย่างตาปริบๆ หานซิ่นจะยอมให้ลูกน้องขัดคำสั่งได้อย่างไร หลังจากกวาดตามองเหล่าแม่ทัพแล้ว เขาก็ชักดาบวิเศษจันทราม่วงออกมาอย่างรวดเร็ว สังหารนายทหารที่ขัดคำสั่งซึ่งเด่นที่สุดสองคน นายทหารชีคนอื่นๆเห็นหานซิ่นเอาจริง จะกล้ากลัวและไม่กล้าไปข้างหน้าได้อย่างไร รีบสั่งลูกน้องให้เริ่มไล่ตาม ในหมู่ทหารฉู่เมื่อเห็นทหารฉีไล่ตามมา รีบขอคำสั่งจากเซี่ยงวี่ท่านอ๋อง กองทัพฉีไล่ตามมาอีกแล้ว เราจะบุกกลับโดยตรง